สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนสีต้นนี้กันนะคะแต่ว่าต้นนี้กุหลาบแดงปลูกไว้ก่อนแล้วนะคะดูสวยนะคะเนี่ยต้นเล็กๆแต่ใบนี่เขียวอวบอิ่มนะคะ เนี่ยค่ะเริ่มแตกกอดีมากๆแล้วก็ใช้ดินสูตรที่จะบอกเพื่อนๆนี้อยู่นะคะวิธีการที่จะทำให้บอนสีแตกกอขนาดต้นเล็กแบบนี้นะคะดูนะคะแตกขึ้นมาเต็มรอบกอเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปทำตามได้นะคะสูตรนี้ง่ายมากๆเลยแล้วก็วิธีการหมักดินหรือปลูกนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะกุหลาบแดงก็จะมีดินตัวนี้นะคะเพื่อน ดินตัวนี้นะคะก็จะมีแกลบนะคะเนี่ย จะเป็นแกลบข้าวเพื่อนๆก็สังเกตได้เลยนะคะก็จะมีแกลบข้าว แล้วก็ดินทรายนะคะดินทรายร่วนๆนะคะหรือจะเป็นดินที่เรามีตามข้างบ้านก็ได้นะคะ นำมา อย่างละสัดส่วนที่เท่าๆกันนะคะเพื่อนแล้วก็ จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะจะเป็น ปุ๋ยคอกชนิดใดก็ได้นะคะเพื่อนๆก็นำมาผสมเข้าด้วยกันแบบนี้แต่กุหลาบแดงใช้ ปุ๋ยคอกขี้วัวแห้งๆนะคะที่ซื้อมาเป็นกระสอบนะคะ ซื้อมาเป็นกระสอบแล้วก็นำมาผสมถ้าเราผสมเข้าด้วยกันนะคะเผื่อว่าบางคนอยากจะปลูกเยอะนะคะกุหลาบแดงก็จะผสมไว้เลยอย่างละกระสอบเลยนะคะ3อย่างก็คืออย่างละกระสอบเลยนะคะหรืออย่างละถังอย่างละกะละมังก็ได้นะคะถ้าเราปลูกน้อยก็ผสมตามสัดส่วนที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ อยากทำเยอะๆก็ ถ้ามีแกลบ กระสอบหนึ่ง แกลบ1กระสอบขี้วัว1กระสอบแล้วก็ทราย1กระสอบนะคะดินร่วนซุยนะคะถึงไม่มีทรายนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะสูตรเท่านี้นะคะแล้วเพื่อนๆนำเสร็จนะคะทำแบบนี้ไว้เสร็จนะคะเพื่อนๆก็ ใส่น้ำลงไปหมักนิดนึงนะคะหมักเอาไว้นะคะ แล้วก็ หมักไว้ประมาณสัก1อาทิตย์ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวกุหลาบแดงจะให้ดูที่หมักไว้แล้วนะคะ และนี่ค่ะหน้าตาที่หมักไปแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ พอหมักนะคะเราใส่น้ำลงไปนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่แหละค่ะ แล้วเราก็สามารถนำมาปลูกผักได้นะคะปลูกผักสวนครัวไม้ประดับไม้มงคล แล้วก็ ยังจะ ปลูกได้หมดแหละค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะสามารถปลูกได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะเวลาเราหมักลงไป แล้วก็ ทำตามที่กุหลาบแดงบอกนะคะแล้วก็จะมีสูตรผสมอีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าเวลาเราหมักเสร็จแล้วนะคะเวลาเราปลูกนะคะเพื่อนต้องใช้ตัวไหนเพิ่มลงไปบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกที่กุหลาบแดงจะปลูกให้ดูนะคะ อันนี้ทำแบบนี้แล้วปลูกผักสวยมากค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะปลูกพริกมะเขือเป็นผักกาดขาว กวางตุ้งอะไรอย่างนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราสามารถปลูกในกระถางแบบนี้ก็ได้นะคะปลูกผักในกระถางแบบนี้ก็ได้แต่ว่ากุหลาบแดงนี่ชอบปลูกบอนสีนะคะปลูกผักไว้ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้จะปลูกให้ดูนะคะ และถ้าเพื่อนๆปลูกกับกระถางแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนมีมะพร้าวสับหรือใบไม้ก็ได้นะคะรองก้นนิดนึงนะคะกุหลาบแดงวันนี้ไม่มีมะพร้าวสับนะคะพอดีเวลาเราทำความสะอาดบ้านนะคะเราก็ทำไว้แล้วก็หญ้าที่เรานั่งถักๆนั่นแหละค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็เก็บไปไว้แบบนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะนำมา รองก้นนะคะรองก้นเลยนะคะ รองเอาไว้เวลาเราใส่ดินนะคะเขาจะได้ไม่รั่วลงไปเวลาเรารดน้ำนะคะ เราก็ใช้ดินตัวนี้นะคะ ใช้หญ้าตัวนี้ไว้ข้างล่างเลยนะคะ จะทำให้เป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็รองไว้แบบนี้นะคะนี่แหละค่ะแล้วก็ไปนำดินที่เราต้องการจะปลูกใส่ลงไปนะคะ นี่แหละค่ะ และเมื่อเราใส่ไว้แบบนี้เรียบร้อยนะคะหญ้าที่เราถากๆข้างๆบ้านนี่แหละค่ะนะคะก็กลายมาเป็นปุ๋ยของเราได้ชั้นเลิศเหมือนกันนะคะหลังจากเราใส่เสร็จนะคะเราก็นำดินตัวนี้นะคะที่เราผสมไว้ที่ยังไม่หมักนะคะเราก็รองก้นไว้นิดนึงนะคะอันนี้เราก็ก้อนใหญ่ๆเราก็ไว้ข้างล่างนะคะเพื่อน นะคะ อันนี้คือรองไว้ด้านล่างนิดนึงนะคะ เวลาเรารดน้ำเขาจะได้พองขึ้นนะคะแล้วก็เป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่ง รองไว้ด้านล่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไปประหยัดดินที่เราหมักไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเราหมักต้องใช้เวลากว่าจะเขาจะ เอามาใช้ได้นะคะเราก็รองไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รองไว้แบบนี้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะเมื่อได้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเอาดินตัวนู้นมาใส่ได้เลยนะคะ แล้วเราก็นำดินที่เราหมักเอาไว้นะคะมารองก้นอีกทีนึงนะคะเนี่ย รองไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเขา อิ่มน้ำอยู่แล้วนะคะเวลาเราปลูกนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำตัวนี้ใส่ลงไปนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าปลูกแบบนี้จะแตกกอเร็วมากๆแล้วก็สวยผักก็เหมือนกันนะคะเพื่อน ผักนี้อย่างชอบเลยนะคะถ้าทำแบบนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆสามารถปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ อันนี้ก็คือเขาแตกกอเยอะแล้วนะคะเราก็ หวาย นะคะ <laughs> หยาบนิดนึงนะคะ <laughs> พอดีไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะนี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ นำดินตัวนี้นะคะใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ผักก็เหมือนกันนะคะ ถ้าว่าเราทำไว้แบบนี้นะคะ จะสวยมากๆเลย แต่กุหลาบแดงนี่ชอบ ปลูกบอนที่เยอะนะคะ เดี๋ยวเวลาปลูกผักแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ปลูกผักเนี่ยสวยนะคะ แต่ว่าปลูกลงดินนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ นำดินตัวนี้นะคะ ปิดหน้าอีกทีนึงนะคะ แกลบตัวนี้นะคะ เผื่อเวลารดน้ำนะคะ จะได้ไม่กระเด็นเยอะ ถ้าปลูกผักกาดนะคะ บอกเลยว่าสวยมากเลยค่ะ และนี่ค่ะหน้าตาที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ รดน้ำนะคะ แล้วน้ำที่จะรดนะคะ เพื่อนๆแนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าอยากให้เขา ยอดอวบแบบนี้นะคะ เนี่ยดูเพื่อนๆนะ แตกยอดออกมาเหมือนผักบุ้งนะคะ ขาวอวบเลยนะคะ วิธีการเดี๋ยวมาดูค่ะ เพื่อนๆก็เตรียมน้ำมาถังหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องดื่มบำรุงมันชูกำลังนะคะ ที่จะใช้ตัวนี้เพื่อนๆก็ส่งไปเลยนะคะ2ฝา น้ำ1ถังนะคะ น้ำ1ถังแบบนี้ นี่แหละค่ะ เครื่องดื่มชนิดใดก็ได้นะคะ เครื่องดื่มชนิดใดก็ได้ ไม่ว่ายี่ห้อไหนใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็ ตีให้น้ำเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมารดค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้ดินตัวนี้นะคะ แล้วหมักเอาไว้รับรองเพื่อนๆจะปลูกผักสวนครัวไว้กินได้ตลอดปีเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อดินถุงมากด้วยนะคะ อันนี้คือ จากประสบการณ์ที่กุหลาบแดงปลูกนะคะ เพื่อนอาจจะบางคนเขาดีกว่านี้ก็ได้นะคะ ออกตัวไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่คอมเมนต์ที่ นั่นเข้ามานะคะ เพราะว่า ไม่ใช่เป็นผู้รู้ทั้งหมดนะคะ แต่ก็จากประสบการณ์ที่ตัวเองเลี้ยงนะคะ อันนี้คือจากที่ตัวเองเลี้ยงมาก็เลยบอกไว้นะคะ และนี่ค่ะ เมื่อเราทำไว้แบบนี้นะคะเพื่อน และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ที่จะหาอะไรมารองก้นกระถางถ้าปลูกบอนสีนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ เมื่อเพื่อนๆปลูกไว้แบบนี้นะคะ อย่าลืมที่จะหากระมังหรือที่รองนะคะ แล้วก็รองน้ำไว้แบบนี้นะคะ ใส่น้ำเอาไว้นะคะ เวลาเราลดลงไปเขาก็จะได้กินน้ำที่เราบำรุงเอาไว้เนี้ยนะคะ ไม่ทิ้งลงกลางพื้นนะคะ แล้วเราก็สามารถนำน้ำตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปข้างๆ เผื่อว่าบางวันเราไม่ได้รดน้ำนะคะ ใส่ไว้แบบนี้ 3 วันก็แห้งค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่เกิน3วันนะคะเขาก็น้ำก็แห้งไม่ทันมีลูกน้ำค่ะเพราะว่าเขาจะแห้งซะก่อนนะคะเขาดูดซึมกินไปหมดเลยนะคะ3วันนี่แหละค่ะแล้วก็ตั้งไว้แบบนี้แล้วไปดูต้นที่กุหลาบแดงทำไว้ก่อนนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ และนี่ค่ะต้นที่ทำไว้ก่อนๆนะคะเพื่อนๆก็คงจะเห็นนะคะ นี่สีแดงๆนะคะทำแบบนี้แล้วก็ใส่กระมังรองไว้แบบนี้นะคะอันนี้กุหลาบแดงไปเฝ้าแม่โรงพยาบาลนะคะก็เลยบางทีน้ำแห้งนะคะก็อยู่ได้ถึง3วันนะคะนี่ก็แห้งหมดแล้วนะคะกลับมาแต่ว่ากลับมาแล้วก็คือจะมีก้านที่ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนดูนะคะ เนี่ยค่ะ จากต้นเล็กๆนะคะปลูกไว้แล้วก็ทิ้งไปประมาณ3วันนะคะใบเขาก็จะสวยขึ้นแล้วก็ก้านก็จะยาวขึ้นนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จากต้นเล็กๆนะคะปลูกไว้ แล้วใบสวยไม่สวยแล้วก็ดึงออกไปนะคะเนี่ย ทำให้เขาเนี่ย แตก นะคะดินจะสวยมากๆเพื่อนๆดูนะคะว่า อันนี้คือน้ำแห้งนะคะไม่ได้อยู่บ้านนะคะเนี่ยเพิ่งได้ทำ เพิ่งจะมาดูแล้วก็น้ำแห้งนะคะบางต้นอ่ะ แล้วก็ บางต้นนะคะอาจจะขาดน้ำนิดนึงนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ยเพื่อนๆดูนะคะแล้วถ้าเป็นผักเพื่อนๆคงจะนึกออกนะคะว่าเขาก็จะใบก็จะยาวกรอบนะคะพืชผักเนี่ยเราปลูกไว้ทานแบบปลอดภัยได้มากๆเลยนะคะถ้าเป็นผักนะคะ กุหลาบแดงไม่ได้มีผักให้เพื่อนๆนะคะเพราะว่าอยู่อีกที่หนึ่งนะคะปลูกผักเอาไว้แต่ว่าอันนี้คือปลูกไว้ประดับสวยๆก็อยู่ใกล้บ้านให้เพื่อนๆได้ดูได้นะคะแล้วก็ ส่วนผักเนี่ยจะสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆจะเป็นพริกอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะ เนี่ยมาอยู่บ้านเพื่อนดูค่ะ นี่ค่ะ มาอยู่บ้านกลายเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นผักจะสวยงามขนาดไหนนะคะเพื่อนดูนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือขาดน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่อยู่บ้านแต่ว่าก็ยังสวยนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ลองไปทำดูได้นะคะเนี่ยสูตรดินแบบนี้นะคะเราหมักไว้นะคะเนี่ย เอาหมักไว้ก่อนนะคะจะได้ผลดีมากๆเลยแล้วก็ พอเราหมักไว้แบบนี้นะคะโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะสวยมากๆอันนี้ถ้าเป็นผักนะคะเพื่อนๆอันนี้แต่ว่าอันนี้ก็กินได้นะคะ เพื่อนๆตัวนี้ไม่ทราบว่าเรียกอะไรแต่ว่ากินได้ค่ะกรอบเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับที่กุหลาบแดงปลูกได้ออกมาเป็นพุ่มแบบนี้นะคะทำง่ายๆใช้สูตรดินตัวนี้แล้วก็หมักเอาไว้นะคะและวิธีการก็คือ แบบที่แนะนำไปนะคะก้านก็จะยาวใหญ่นะคะสวยแล้วก็พยายามนะคะเพื่อน อย่าให้โดนแสงจัดเกินไปนะคะเพราะว่า ถ้าแสงจัดเกินไป ก็สีก็จะจัดขึ้นแต่ว่า มันจะ คนดีคนละแบบนะคะเพื่อนเพื่อนก็สามารถทำได้2แบบแต่ว่าอยากแนะนำให้ถูกแดดช่วงเช้าจะดีกว่านะคะจะได้ผลมากกว่านะคะเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะเคสนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะปลูกผักปลูก ไม้มงคลไม้ประดับนะคะจะได้ออกมาสวยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนจะเป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆก็ดูนะคะแล้วก็เป็นวัสดุที่เบานะคะเนี่ยเบายกมือเดียวก็ขึ้นนะคะเนี่ยไม่หนักนะคะเราไปวางตรงไหนก็สวยงามนะคะแล้วสีของต้นไม้ที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่า เขียวนะคะ ใบจะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่อยู่บ้านเหี่ยวแห้งนะคะเพื่อนๆ <laughs> เหี่ยวแห้งนะคะแต่ว่าบางต้นก็ยังสวยอยู่นะคะเนี่ย นี่ค่ะแตกออกมาเป็นพุ่มแล้วก็อะโคลิมาโอ้อะโคลิมาออกดอกด้วยค่ะ นี่ค่ะเหมือนดอกจำปีเลย โอ้โหมีดอกด้วยนี่ค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ โอ้โหออกทุกต้นเลยค่ะนี่ รอบเลยไม่ได้อยู่บ้านวันนั้นใช้สูตรอะไรไปนี่ ดอกมันจำปีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ออกดอกทุกกอเลย เนี่ย โอ้โห มันดอกจำปีจริงๆเลย ทุกกอเลยค่ะเพื่อน เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะบางทีก็มีหลายๆสูตรก่อนหน้านี้ต้นนี้กุหลาบแดงใช้สูตร บำรุงตัวไหนเข้าไปแล้วจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องไปดูคลิปย้อนหลังนะคะเพื่อนๆถ้าอยากรู้ให้อะโกลิมามีดอกเหมือนดอกจำปีแบบนี้ต้องย้อนไปดูคลิปก่อนๆนะคะ และสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆนะคะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆกันตลอดนะคะ นอกจากติดธุระสำคัญนะคะเพื่อน ที่ไม่ได้ออกมาทำคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ